หลังจากเป็นที่แน่ชัดแล้วว่าสสกำธร ราชโรจน์ สสหนุ่มผู้กว้างขวางระดับเจ้าพ่อจากปัตตานี กับอีกบทบาทในฐานะนักเลง นักรักและนักเล่น ได้ปิดฉากชีวิตไปแล้วโดยการถูกฆาตกรรม ทีมสืบสวนได้ตั้งประเด็นเพื่อหามูลเหตุหรือสาเหตุของการถูกฆ่าในทันที หลังจากที่ถกกันพอสมควรก็รวบรัดประเด็นได้ 2-3 ประเด็น ประเด็นที่ 1 ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องชู้สาว สสผู้ตายนั้นเป็นคนเจ้าชู้ ผู้หญิงมากหน้าจะแวะเวียนเข้ามา ทั้งฐานะรูปร่างก็ดูแข็งแรงสุขภาพดี และในช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่เขากำลังมีข่าวพัวพันกับเจ้าแม่บ่อนการพนันคนสวย ซึ่งก็เป็นอดีตคนรู้ใจของนักการเมืองดังระดับเจ้าพ่อผู้หนึ่ง รวมทั้งนักเล่นสาวๆคนอื่น ดารานักร้องอีกมากหน้าหลายตา ประเด็นที่ 2 คือเรื่องของความขัดแย้งในสภาจนถึงขั้นลงไม้ลงมือกับเจ้าพ่อปากน้ำเจ้าของสถานที่ของบ่อนคาสิโนที่ตัวเองชอบไปคลุกอยู่นั่นเอง ประเด็นที่ 3 ในเรื่องของหนี้สินการพนัน เรื่องราวจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง ทีมสืบระดมสรรพกำลังเพื่อสืบสวนและหาข้อมูลเพิ่มเติม และเมื่อชั่งน้ำหนักประเด็นการตายแล้ว ทีมสืบจึงตัดสาเหตุเรื่องหนี้สินออกไปก่อน เพราะสสกำธรนั้นเป็นคนกว้างขวางรู้จักคนมาก โดยเฉพาะเพื่อนๆบรรดาเสี่ยและพ่อค้าเศรษฐีฐานะดี การติดหนี้กับพรรคพวกนั้นพอมีบ้าง แต่ไม่เคยมีประวัติติดหนี้พนันในบ่อนใด ดังนั้นเรื่องหนี้พนันตัดออกได้เลย เมื่อเหลือเพียง2ประเด็น แต่เป็นประเด็นที่น่าจะมีความน่าจะเป็นสอดคล้องและสมเหตุสมผลที่สุด เจ้าหน้าที่จึงพุ่งเป้าไปที่ทั้งสองประเด็นทันที และการสอบปากคำพนักงานในบ่อนการพนันของนักการเมืองระดับเจ้าพ่อย่านถนนพัฒนาการ ที่สสกำธรปรากฏตัวเป็นที่สุดท้ายต่อสายตาของสาธารณชน ก่อนจะหายตัวไปก็เริ่มต้นขึ้น ข้อมูลที่ได้จากพนักงานหลายคนตรงกันว่า ขณะนั้นเป็นเวลากลางคืนของวันที่ 29 กรกฎาคม เวลาประมาณ 5 ทุ่มเศษสสกำธรกำลังเล่นการพนันอยู่ในบ่อน มีโทรศัพท์ที่เคาน์เตอร์แคชเชียร์ดังขึ้น แคชเชียร์รับโทรศัพท์ มีเสียงผู้หญิงที่ปลายสายพูดว่า ขอพูดกับป๋ากำธร เด็กในบ่อนจึงไปตามสสกำธรไปพูดโทรศัพท์ พอรับสายได้ไม่กี่คำ สสกำธรก็ผลุนผันออกจากบ่อนไป โดยไม่ได้บอกกับใครว่าจะไปไหนอย่างไร ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติของบ่อน ไม่ได้มีใครสนใจใคร นอกจากจะเล่นการพนันกันอย่างเอาเป็นเอาตายอย่างเดียว นอกจากเบาะแสสำคัญที่ได้จากเคาน์เตอร์แคชเชียร์นั่นแล้ว เซียนพนันหลายคนที่เจ้าหน้าที่ได้ไปขอความร่วมมือ ก็ได้ให้ข้อมูลตรงกันว่า สสกำธรนั้นเป็นนักเล่นใจใหญ่กล้าได้กล้าเสียใจคอกว้างขวาง และในช่วงนั้นก็กำลังเป็นช่วงที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเจ้าแม่นักการพนันสาวสวยผู้เคยเป็นอดีตของนักการเมืองระดับเจ้าพ่ออีกคนหนึ่งจนถึงกับทำให้ช่วงเวลาก่อนหน้านี้บ่อนของเธอที่บางพลัดนั้นเปรียบเสมือนฐานทัพของเหล่านักเลงปืนจากเมืองคนดุเลยทีเดียวและก็เป็นบ่อนของเธอนี่เองที่เจ้าหน้าที่จากกองปราบได้บุกเข้าจับกลุ่มนักพนันเมื่อวันที่ 23 เมษายนก่อนวันกบฏเมษาฮาวายเพียง1วันจับกลุ่มนักพนันได้ 41 คนเป็นชาย 9 คนและหญิง 32 คน นอกจากที่กองบัญชาการหลักที่บางพลัดแล้วเจ้าแม่นั้นยังทั้งเช่าโต๊ะและเล่นเองในหลายๆบ่อนอีกด้วยแต่บ่อนที่เจ้าแม่ชอบและมาเยือนบ่อยครั้งก็คือบ่อนพัฒนาการนี่เองและทุกๆครั้งที่เจ้าแม่ปรากฏตัวในช่วงหลังนี้คนที่เคียงข้างเจ้าแม่ก็คือสสกำธรนั่นเองจนเป็นที่รู้กันในวงการว่าช่วงนั้นเจ้าแม่และสสกำธรมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันอยู่แต่ถึงจะมีเจ้าแม่มาคุมสสหนุ่มรูปงามใจกว้างอย่างกับแม่น้ำอย่างสสกำธรก็มักจะหนีไม่พ้นที่จะมีนักพนันสาวๆทอดสะพานให้เสมอ และที่เซียนพนันหลายคนให้ข้อมูลตรงกันก็คือหนึ่งในนักพนันสาวที่เกาะแกะอีอ๋อสสกำธรยังออกหน้าออกตาที่สุดนั้นเป็นนักพนันสาวฉายาเล็กพยาบาล เล็กชอบมาเล่นการพนันที่บ่อนแห่งนี้เสมอและทุกครั้งที่เจอสสกำธรเล็กจะเข้ามาอีอ๋ออซอเกาะแขนเกาะขาสสกำธรอยู่บ่อยครั้งนักพนันหลายคนยืนยันพฤติการเช่นนี้และมีนักเล่นบางคนเคยเห็นเจ้าแม่ผลักเล็กพยาบาลกระเด็นเพราะความหมั่นไส้หึงหวงบางคนบอกว่าเคยเห็นเล็กถูกเจ้าแม่ตบคาตามาแล้ว เพียงวันนั้นวันเดียวทีมสืบก็ได้เบาะแสมากมายให้เป็นจุดตั้งต้นของการติดตามจับกลุ่มคนร้ายในคดีนี้ทั้งเรื่องสายที่โทรมาแล้วผู้ตายรีบออกไปทันทีก่อนที่จะหายตัวไปสายนั้นเรียกผู้ตายว่าป๋าและพนักงานยืนยันว่าเสียงที่โทรมานั้นไม่คุ้นหูเอาเสียเลย เรื่องของการลบเหลี่ยมนักการเมืองเจ้าพ่อโดยการควงคู่กับอดีตคู่ควงของเจ้าพ่อยังไม่เกรงศักดิ์ศรีบ้านใหญ่เมืองคนดุเลยแม้แต่น้อยก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญ เรื่องเจ้าแม่บ่อนหึงหวงตบตีกับเล็กพยาบาลตัวละครอีกตัวหนึ่งที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็ตัดออกไม่ได้ ข้อสันนิษฐานใหม่จึงเกิดขึ้นนางนกต่อล่อผู้ตายไปติดกับและผู้บงการต้องมีอิทธิพลพอที่จะกล้าสั่งตายนักการเมืองระดับเจ้าพ่อผู้มีอิทธิบารมีไม่แพ้ใครและชัดเจนว่าสาเหตุการตายน่าจะมาจากเรื่องชู้สาว เมื่อได้เป้าหมายในการสืบสวนที่ชัดขึ้นทีมสืบจึงพุ่งเป้าเข้าเรื่องผู้หญิงของสสกำธรแต่ก็ยังไม่ละเว้นสถานที่ต่างๆที่เกี่ยวข้องเช่นที่พบศพที่พบรถต้องสืบให้ได้ความว่ามีที่มาอย่างไรจึงต้องทิ้งศพทิ้งรถตามสถานที่ดังกล่าว ปัญหาที่เหล่านักสืบต้องขบคิดนั้นคือผู้หญิงที่โทรเข้ามาเป็นใครจะต้องได้ตัวมาสอบสวนจึงจะทราบได้ว่าเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องกับการหายตัวไปอาจจะเป็นกุญแจสำคัญไขคดีนี้ก็ได้แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าผู้หญิงที่โทรศัพท์มาหาสสกำธรคือใครคำว่าป๋ามันน่าจะเป็นคำที่ผู้หญิงคู่ขาใช้เรียกเสี่ยเป็นประเด็นที่นักสืบต้องนำไปขบคิดกันต่อไป วันรุ่งขึ้นรายละเอียดบางส่วนของทีมสืบก็กลายเป็นข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์รายชื่อผู้เกี่ยวข้องหลักๆไม่ว่าจะเป็น2นักการเมืองเจ้าพ่อ1เจ้าแม่บ่อนการพนันและเล็กพยาบาลถูกเรียบเรียงรายละเอียดนำเสนอสู่สายตาของสังคม ระหว่างนั้นทีมสืบก็เริ่มลงลึกในรายละเอียดโดยการขอสอบปากคำผู้ที่คาดว่าและเชื่อว่ามีส่วนเกี่ยวข้องตามข้อมูลเบื้องต้นทุกคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเริ่มจะมีการล็อกเป้าไปที่นักการเมืองระดับเจ้าพ่อทั้งสองคน ข้อมูลพื้นฐานของผู้ที่เกี่ยวข้องนั้นดูเหมือนทีมสืบจะไม่ต้องออกแรงอะไรมากนักเพราะแทบทุกคนล้วนเป็นผู้มีประวัติอันร้ายกาจกันอยู่แล้วยกเว้นก็เพียงแต่เล็กพยาบาลคนเดียวที่ทีมสืบต้องออกแรงเพราะก่อนหน้านี้ไม่เคยมีใครรู้ประวัติมาก่อนเลยก่อนที่จะมีเหตุการณ์นี้ทุกคนรู้จักเล็กในฐานะพยาบาลอยู่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในกรุงเทพเป็นคนหน้าตาดีมีเสน่ห์ยิ้มแย้มจริตกิริยาเรียบร้อยท่าทางน่าไว้ใจน่าเข้าใกล้น่าสัมผัส ในระหว่างที่ทีมสืบจากหลายกองบังคับการกำลังทำงานแข่งขันกับเวลาและแข่งขันกันเองอยู่ในทีนั้นที่กองบังคับการตำรวจนครบาลพระนครใต้มีสายโทรศัพท์ระบุเจาะจงขอเรียนสายกับท่านพันตำรวจเอกโสภณวาราชนนท์ ปลายสายคือคนขับแท็กซี่คนหนึ่งผู้ซึ่งแจ้งกับพันตำรวจเอกโสภณว่าได้อ่านข่าวสสที่กำลังดังเห็นมีชื่อพยาบาลอะไรด้วยเลยมีเบาะแสเพื่อจะเป็นประโยชน์ เรื่องคือว่าช่วงเวลาตี 4ของวันที่ 30 กรกฎาคมเขาได้เข้าไปส่งผู้โดยสารที่โรงแรม 55 สะพานควายหลังจากส่งผู้โดยสารเสร็จก็กลับรถจะออกจากโรงแรมจังหวะนั้นเองมีพยาบาลในชุดขาวทั้งตัวออกมาโบกรถแล้วบอกให้ไปรับคนที่ห้อง 16 เมื่อเขานำรถไปจอดหน้าห้อง 16 ก็เห็นผู้หญิงอีกคนมาบอกให้ไปช่วยยกผู้ชายในห้องหน่อยเพราะเมามากไม่ได้สติแต่ตนเกรงว่าจะเกิดความวุ่นวายในภายหลังเลยปฏิเสธผู้โดยสารไปจนมาอ่านข่าวเจอว่าพยาบาลไปเกี่ยวพันกับคดีสสเลยคิดว่าพยาบาลเต็มยศไม่น่าจะไปอยู่ในที่อโคจรแบบนั้นจึงน่าจะมีความเกี่ยวข้องกันไม่มากก็น้อย หลังจากนั้นข้อมูลทั้งหมดก็ถูกถ่ายทอดสู่ทีมสืบทุกหน่วยโรงแรม 55 ในวันรุ่งขึ้นจึงเต็มไปด้วยเหล่านักสืบจนได้รับการยืนยันจากบ่อยว่าในคืนนั้นที่ห้อง 16 มีพยาบาล1คนและมีผู้หญิงอีกคนแต่งชุดไพรเวทและผู้ชายรูปร่างดีคนหนึ่งขับรถมาสด้าเข้ามาเปิดห้องในช่วงใกล้ๆเที่ยงคืน จนราวๆตี 4เศษผู้หญิงมาตามให้ไปช่วยแบกผู้ชายที่เมามากหมดสติขึ้นรถที่ขับเข้ามาและผู้หญิงยังให้ทิปมา100 บาท จากนั้นยุทธการทำความรู้จักเล็กพยาบาลก็เกิดขึ้นและในที่สุดแล้วมันก็ถึงกับต้องสร้างความตื่นตะลึงให้กับทีมสืบเป็นอย่างมาก นักเล่นสาวเจ้าของฉายาเล็กพยาบาลนั้น ชื่อจริงคือนางสุมาลีโพสุวรรณ เล็กพยาบาลเรียนจบหลักสูตรพยาบาลและผดุงครรภ์ชั้นหนึ่งจากโรงพยาบาลกรมแพทย์ทหารเรือ เคยไปทำงานเป็นพยาบาลอยู่ที่นิวยอร์กก่อนจะกลับมาแต่งงานและทำงานเป็นพยาบาลประจำอยู่ที่คลินิกของสามีซึ่งเป็นนายแพทย์อยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชมีบุตรด้วยกัน3คน ด้วยความที่เป็นคนรักเล่นเป็นคนติดการพนันสุดท้ายเลยต้องเลิกกับสามีหันไปเปิดบ่อนเป็นอาชีพแต่เปิดได้ไม่นานบ่อนก็เจ๊งจากนั้นเล็กจึงเดินสายตามบ่อนแล้วหลอกผู้ชายจากในบ่อนไปลอกคราบหลายครั้งน่าเชื่อว่าที่ลอกคราบแล้วฆ่าทิ้งมีถึง3รายรวมทั้งน่าเชื่อว่าเล็กอยู่เบื้องหลังการวางแผนจับคนไปเรียกค่าไถ่ที่หาดใหญ่ได้เงินค่าไถ่ไปทั้งหมดถึง5ล้านบาท หลังจากนั้นเล็กเข้ามาอยู่ในกรุงเทพได้เข้าทำงานที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในย่านพญาไทและก็ชอบไปเล่นที่บ่อนพัฒนาการบ่อยครั้งจนได้ไปใกล้ชิดกับสสกำธรและทุกครั้งที่พบกับสสกำธรเล็กก็มักจะอสชเลาะใส่เขาเสมอประหนึ่งจะแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ หลังจากที่สสกำธรหายตัวไปใหม่ๆเล็กพยาบาลก็ยังไปเล่นการพนันที่บ่อนพัฒนาการแม้แต่ตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปสอบสวนเด็กในบ่อนที่รับโทรศัพท์ผู้หญิงที่ขอพูดกับสสกำธรเล็กพยาบาลก็ยังเล่นอยู่ในบ่อนตามปกติในวันนั้นด้วยเช่นกัน ทีมสืบทุกหน่วยฟันธงทันทีว่าเล็กพยาบาลเกี่ยวข้องกับคดีนี้แน่นอนแต่ช่วงนั้นไม่น่าเชื่อว่าเล็กพยาบาลก็ยังทำใจดีสู้เสือยังเข้าออกบ่อนตามปกติ และตำรวจก็เลยได้ให้พยานทั้งสองคือคนขับรถแท็กซี่และบ่อยโรงแรม55ไปแอบดูตัวเล็กพยาบาลผลคือทั้งคู่บอกว่าเธอคือผู้หญิงที่สวมชุดขาวพยาบาลที่คนขับรถแท็กซี่และบ่อยโรงแรมให้การถึงนั่นเอง แต่ยังไม่ทันที่ทีมสืบจะได้รายงานผลการปฏิบัติการต่อผู้บังคับบัญชาเพื่อแนวทางการทำงานต่อไปปรากฏว่าเล็กพยาบาลหายหน้าไปจากบ้านและบ่อนอย่างไร้ร่องรอย ทีมสืบบางนายตั้งข้อสันนิษฐานว่าเล็กพยาบาลเธอคือนางนกต่อที่ถูกผู้บงการที่ระแคะระคายว่าตำรวจกำลังคำทางเข้ามาใกล้ตัวแล้วจึงต้องคัดเอาตัดตอนไม่ให้ถึงตัวและป่านนี้เธอน่าจะตายแล้ว กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกชื่อทุกนามทุกดวงวิญญาณเพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอเพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel